เปลือกเขียวๆนะเขย่าเขย่านะคะเขาออกนี่ เก็บไม่ยากเลยค่ะ เปลือกเขียวๆนี่ไม่ต้องล้างนะคะมีน้องแมวมาช่วยเก็บด้วย ค่ะมาดูอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ นี่เมล็ดถั่วเขียวนะคะที่เราซื้อมาเมล็ดเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากมายนะคะประมาณเล็กแค่นี้เอง เนี่ยค่ะ เรา เอามาตามที่เราต้องการนะคะ ใครเพาะมากเพาะน้อยก็กะเอาเนาะอันนี้ ล้างทำความสะอาดนะคะ 4-5 น้ำเลยจนน้ำใสสะอาดเรียบร้อยเม็ดแตกๆนี่ก็หยิบออกนะคะไม่งั้นเขาจะไม่ขึ้นเขาจะเป็นเชื้อราเนาะแล้วก็แช่น้ำอุ่นๆไว้1คืนค่ะก็จะบวมออกมาได้ขนาดนี้นะคะนี่จ้า แล้วก็เมื่อเช้าตื่นมาก็มาล้าง นะคะล้าง 4 5 6 น้ำเลยจนน้ำใสแบบนี้เลยนะคะไม่ได้ล้างให้ดูเนาะเพื่อเป็นการเสียเวลานะคะนี่นะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วเราก็จะมี ถุงซิปล็อกนะคะใส่น้ำนี่2ถุงเพราะเราทำในซึ้ง2ชั้นนะคะนี่ค่ะ ใส่น้ำแบบนี้นะคะเราก็จะมีผ้าทำครัวสะอาด2ผืนค่ะนี่ค่ะ กระดาษทิชชู่นะคะมาลองซึ้งไม่ให้เมล็ดถั่วเขียวเราตกลงไปในรูซึ้งนะโอเค เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยจ้าแล้วก็จะมีน้ำสะอาดนะในกะละมังนี้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการทำเลยจ้า จ้านี่ซึ้งเรานะคะ ก็จะมีซึ้งก็จะมีที่รองแบบนี้นะคะง่ายดีรองน้ำเวลาเรารดน้ำนี่ค่ะ อันนี้ชั้นแรกนะคะ ใส่ลงไป ทิชชู่ทำครัวนะคะรอง ก้นซึ้ง ไม่ให้เขา เมล็ดถั่วเขียวที่เราโรยลงไปเนี่ยไม่ตกลงไปใน รูซึ้งนะคะเนี่ยค่ะ วางไปเลย แบบนี้ค่ะ ถ้าทิชชู่ต้องเป็นทิชชู่ทำครัวนะเวลาเราเปียกน้ำเนี่ยเขาจะไม่ยุ่ยเละนะคะเวลาเราเพาะถั่วงอกจะได้ไม่ ดูเลอะเทอะนะคะเขาจะแกะออกง่ายกว่านะคะถ้าทิชชู่ที่ ชำระนี่มาทำไม่ได้นะคะ โอเค เราจะ โรยลงไปเลยค่ะนี่ค่ะ โรยเมล็ดถั่วเขียวเราลงไปเลยค่ะที่เราแช่น้ำนะคะ นี่ไม่ต้องให้เขาทับกันมากมาย เวลาเขาขึ้นเขาจะเบียดกันอีกนะคะ นี่ เราจะทำเป็น หนึ่งซึ้งนี่เราจะทำเป็น2ชั้นนะคะ ชั้นที่สองค่ะ ชั้นที่สองเราก็เอากระดาษทิชชู่นะคะ ที่วาง จะไม่ค่อยเสมอกัน ขออภัยด้วยนะคะ จะมีเสียงดัง ซึ้งเนี่ย อาจจะรำคาญรบกวนใจนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้แสงแดดดีก็เลยมาทำตรงนี้นะคะ โอเคโรยลงไปเลยค่ะ โรยแบบนี้ค่ะโรยให้ทั่วๆค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะเอา ผ้าทำครัวสะอาดนี่ซักสะอาดเรียบร้อยนะคะมาจุ่มน้ำนะคะ ค่ะแล้วก็เอาผ้าทำครัวสะอาดนะคะ มาจุ่มน้ำค่ะ ให้เขาหนักๆนะคะ นี่ค่ะ พักไว้เลยนะคะ เราจะเอากระดาษทิชชู่ค่ะ วาง ไปข้างบนแบบนี้อีกทีนะคะ เก็บความชื้นนะคะเพราะว่าอันนี้เรารดน้ำแค่ วันละรอบนะคะเพราะว่าเราไม่มีเวลามาลดน้ำวันละ3รอบอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะเพราะเราทำงานเนาะ ค่ะ แล้วก็เอาผ้า ทำครัวเมื่อกี้ที่เราชุบน้ำ เนี่ยค่ะไม่ต้องบิดออกหมาดนะคะให้มันหนักๆแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ แบบนี้เลยจ้า จากนั้น จะเอาถุงน้ำนะคะถุงซิปล็อกเนี่ยค่ะที่เราใส่น้ำนะคะ ทับลงไป ข้างบนแบบนี้เลยค่ะนี่ ให้เขาหนักๆให้เขาขึ้นยากๆนะ ซึ้งที่สองก็ทำเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นนะคะเราจะรดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเอาผ้า ชุบน้ำ ทับลงไปแบบนี้นะคะ เขาจะได้หนักๆนะคะเพราะว่าวิธีทำแบบนี้ถั่วงอกเราจะ ออกมาต้นเขาจะไม่ยาว จนเกินไปนะคะ เนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดเราอะไรหนักๆทับข้างบนแบบนี้นะคะ เขาจะทำให้เขาขึ้นยากงอกยากขึ้นแล้วต้นเขาจะอวบค่ะ นี่ค่ะ ลองดู รดน้ำให้ทั่วค่ะ ปิดฝานะคะ หาอะไร ถุงดำคลุมนะคะ ถั่วงอกเขาจะไม่ชอบแสงนะคะ เดี๋ยวเราไปหาถุงดำมาคลุมกันค่ะ ค่ะ นี่เราก็เอาถุงดำนะ ถ้าใครไม่มีถุงดำแบบนี้ก็เอาถุง ขยะนะคะสีดำทึบนี่ค่ะ มาคลุมไว้แบบนี้อีกทีเพื่อป้องกันแสงแดดนะคะ ไม่งั้น ถั่วงอกเราจะไม่ขาวนะคะ มาดูค่ะทุกคนถั่วงอกเราก็เพาะ ครบ3 วันแล้วนะคะ นี่ หาถุงดำคลุมไว้แบบนี้ ไม่ได้รดน้ำ ให้ดูนะคะ อันนี้รดน้ำแค่วันละ1 ครั้งเนาะ3 วันค่ะ เราถุงซิปล็อกเห็นไหมคะ ใส่ไว้แบบนี้ค่ะ บอกไปในคลิปแล้วเนาะว่าใส่เพราะอะไร นี่เปิดดูเลยค่ะ ว้าว ถั่วงอกเพาะสดๆโหยาว อวบกำลังพอดีเห็นไหมคะ อวบสวยมากเลยค่ะ นี่โชว์ให้ดูเลยค่ะ เห็นไหมคะ ถั่วงอกของเราค่ะ ไร้สารเคมีค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ ชั้นที่2นะคะ ชั้นที่2ชั้นที่1นะคะ ก็คือข้างล่าง จะเป็น แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ชั้นล่างนี่จะมี2ชั้นนะ เนี่ยค่ะ โหอวบมากๆเลยค่ะเห็นไหมคะ นี่เราหา ผ้าหนักๆนะคะ แล้วก็ถุงน้ำทับข้างบนนะคะ เขาจะทำให้เขาโต อวบ เห็นไหมคะอวบๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าถั่วเขียวเราเม็ดเล็กมาก มีอีกชั้นหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ โหนี่นะคะเยอะแยะเลยค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่า ชั้นแรกที่เราเพาะในซึ้งนะเราใส่เป็นทิชชู่2ชั้น นี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะขอตัวเก็บให้เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เราก็เก็บเปลือกเขียวๆนะเขย่าเขย่านะคะเขาออกนี่ เก็บไม่ยากเลยค่ะ เปลือกเขียวๆนี่ไม่ต้องล้างนะคะ มีน้องแมวมาช่วยเก็บด้วย เราก็จะใส่ถุงซิปล็อกนะคะ นี่กะละมังใหญ่มากนะคะ นี่สุถั่วเขียวนะคะ ตอนที่ยังไม่ทำถั่วงอกใช้ไปแค่200 กรัมเองนะคะ ได้เยอะมากๆเลย เนี่ยค่ะ จะใส่ถุงซิปล็อกแบบนี้แบบไม่ต้องล้างไม่ต้องเด็ดรากเลยนะคะ เพราะเราจะสามารถเก็บไว้ได้นาน ตอนเราจะทานนะคะ เราก็ค่อยล้างนะคะ แล้วก็เด็ดรากทีหลังค่ะ ตามที่เราจะต้องทานค่ะ เพราะว่าถ้าเราเด็ดรากตอนนี้เนาะเดี๋ยวเชื้อรา เข้าไปง่ายนะคะ แล้วเขาจะเก็บไม่ได้นาน แล้วก็ถ้าโดนน้ำล้างน้ำนี่เราต้องทานเลยอยู่ได้ไม่เกิน 2-3 วันอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดเราล้างนะคะ อันนี้เราจะเก็บได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ใส่ถุงซิปล็อกนะคะ นี่ไซส์ใหญ่นะคะ large เลยนะคะ นี่ได้3ถุงเลยค่ะ นี่3ถุงใหญ่ๆเลยค่ะ ค่ะ ผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้นะคะ ใส่ก๋วยเตี๋ยวสดๆนะคะ นี่หรือว่าไปทำเป็น ส้มผักหอมนะคะ ใส่ ถั่วงอกนะคะ แถวต่างจังหวัดเขาจะทำกันแบบนี้นะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์ให้กับคนที่เขายังทำไม่เป็นนะคะ อยากมาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับ คนไทยไกลบ้านนะคะ หรือว่าคนไทยที่อยู่เมืองไทยนะคะ อากาศร้อนๆนะคะ สามารถทำถั่วงอกทานเองได้นะคะ ปลอดสารค่ะ แล้วก็เก็บไว้ได้นานรสชาติอร่อยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ